สวัสดีครับ ที่นี่ช่องทนายเสมอพาเดินนะครับ มาดูแมตช์การแข่งขันชกมวยไทยในศึก Fighter X นะครับระหว่างนักมวยไทยที่ชื่อ ปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิมนะครับและนักชกชาวฝรั่งเศส ชื่อแอนโทนี TFC มวยไทยยิมนะครับในศึก Fighter X วันศุกร์ที่ 15 ที่ผ่านมานี้นะครับ ปรากฏว่า ปานเพชรนะครับถูกน็อกในยกสุดท้ายนะครับ ถูกศอกกลับของแอนโทนี TFC มวยไทยยิม หลับกลางอากาศแล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับ ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของ นักมวยชื่อปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิมด้วยนะครับ ที่ นักชกรายนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ด้วยการบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรงสมองบวมก้านสมองตายนะครับ สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ มาดูข้อกฎหมายในข้อแรกนะครับ มีหลายๆ คนถามผมมาว่า เรื่องนี้นักมวยไทย ชาวฝรั่งเศสคนนั้นเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ประการใดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องชี้แจงว่า ในข้อกฎหมายนะครับ ในคดีอาญาเนี่ยจะเป็นการทำร้ายร่างกายกันถึงแก่ความตาย ตัวนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายในข้อนี้นะครับ เนื่องจากว่าการชกมวยในครั้งนี้เป็นการชกมวยในรูปแบบของกีฬานะครับ มีเวทีมาตรฐาน มีกรรมการคอยห้ามบนเวที มีกรรมการให้คะแนนอยู่ด้านล่าง 3 ท่านนะครับ มีแพทย์ประจำสนาม มีรถพยาบาลกู้ชีพพร้อมที่จะพานักมวยที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเมื่อมีอาการได้รับบาดเจ็บนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับแอนโทนี TFC มวยไทยยิมนะครับ ก็จะไม่มีความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ เป็นเหตุสุดวิสัยในวงการมวยไทยนะครับ ซึ่งมวยไทยนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีความรุนแรงร้ายแรงนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ดูการชกในครั้งนี้แล้วนะครับ การชกในครั้งนี้เป็นไปอย่างดุเดือดมากนะครับ นักชกทั้งสองฝ่ายก็ออกลีลาแม่ไม้มวยไทย ประเคนหมัดเท้าเข่าศอกเข้าหากันอย่าง ดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ ซึ่งนักชกชาวไทยเนี่ยปานเพชรเนี่ยนะครับมีความเสียเปรียบนะครับ ก็เลยพยายามที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะเก็บคะแนนทวงคะแนนคืน หรือถึงขั้นต้องเอาชนะนักชกชาวฝรั่งเศสด้วยการน็อกเอาท์เลยทีเดียวนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับทางปานเพชรเนี่ยก็เข้าไปแล้วก็เจอศอกกลับออกมานะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งการบาดเจ็บในครั้งนี้ของปานเพชรนะครับ ทนายเสมอมองว่าในการชกทั้งหมด 5 ยกนะครับ ปานเพชรเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ถูกอาวุธของแอนโทนีประเคนเข้าใส่อย่างหนักเลยนะครับ ก็มีการบาดเจ็บสะสมมาตั้งแต่ยก 1 ถึงยกที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งพอถึงยกที่ 5 เนี่ยนะครับ ปานเพชรก็เจอศอกกลับอย่างแรงเข้าไปนะครับ แล้วก็บาดเจ็บนะครับ ซึ่งระหว่างที่หลับกลางอากาศ ลงไปถึงพื้นนั้นนะครับ ปานเพชรก็ล้มลง ศีรษะกระแทกพื้นเลยนะครับ ซึ่งผู้ตัดสิน กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนั้นคว้าปานเพชรไว้ไม่ทันนะครับ ที่จะรองรับไม่ให้ปานเพชร ศีรษะกระแทกกับพื้นในเวลานั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นความผิดของกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับเนื่องจากเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ เพราะว่าการออกอาวุธของ แอนโทนีนั้นค่อนข้างจะรวดเร็วรุนแรง แล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นการออกอาวุธที่ เข้าเป้าแล้วก็รุนแรงได้ขนาดนี้นะครับ ถามว่ากรรมการผู้ห้ามบนเวทีเนี่ยทำไมไม่ห้าม ถ้าเกิดว่า มีการชกมวย ฝีมือแตกต่างกันนะครับ ผมดูแล้วนะครับว่ากรรมการบนเวที กรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับ ซึ่งปานเพชรเนี่ยสามารถต่อสู้ได้นะครับ สามารถต่อสู้ได้ออกอาวุธดูเดือดแลกแข้งแลกเข่าแลกหมัดแลกศอกกันค่อนข้างจะดูเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้แล้วปล่อยให้โดนต่อย ปล่อยให้โดนเตะจน ได้รับบาดเจ็บขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ มาถึงเวทีนะครับ ผู้จัดงานมวยนะครับ มีแพทย์สนามนะครับ คอยตรวจดูอาการปานเพชรอย่างใกล้ชิดในตอนแรกนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะไปเอาผิดทางเวทีก็ไม่ได้นะครับ มันเป็นเหตุสุดวิสัยทางการกีฬาจริง ๆนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะ ช่วยเหลือปานเพชรให้ รอดจากอาการบาดเจ็บ แล้วก็ รอดจากการเสียชีวิตได้นะครับ มาดูผลกระทบนะครับ ผลกระทบอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือครอบครัวนะครับ ผมอยากให้ช่องหลาย ๆ ช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักหรือช่อง YouTube นะครับ งดนำเสนอภาพ ที่ปานเพชรถูกน็อกนะครับ เป็นภาพที่สะเทือนใจนะครับ เนื่องจากว่าปานเพชรเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เราควรจะให้เกียรติปานเพชรในการที่จะไม่นำเสนอภาพที่รุนแรง ภาพที่ปานเพชร ได้รับบาดเจ็บขณะชกมวยนะครับ บุคคลที่น่าเป็นห่วงอีกคนนึงนะครับ นอกจากครอบครัวของปานเพชรที่ได้สูญเสียปานเพชรไปแล้วนะครับ คนที่สองเลยก็คือคู่ชกของปานเพชรเองนะครับ ผมเห็นใจแอนโทนีเป็นอย่างมากนะครับว่า นักกีฬาทุกคนนะครับ นักมวยทุกคนนะครับ ต่อยเพื่อที่จะชนะเพื่อที่จะต่อสู้กับคู่กรณีกับคู่ชกจริง ๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ใครมาเสียชีวิตมาบาดเจ็บ แล้วก็มาเสียชีวิตจากการแข่งขันที่ตัวเองเป็นคู่ชกนะครับ พูดถึงเรื่องการช่วยเหลือนะครับ นายกสมาคมกีฬามวยอาชีพนะครับ แล้วก็บุคคลที่อยู่ในแวดวงมวยนะครับ ต้องให้การดูแลครอบครัวของปานเพชรนะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ดูคลิปแล้วนะครับ มีการสัมภาษณ์ในช่องหลาย ๆ ช่องนะครับ ปานเพชรยังมีภรรยาและยังมีลูกตัวเล็ก ๆ อยู่คนหนึ่งนะครับและยังมีครอบครัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ อยากให้สมาคมมวยหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการมวยทั้งหมดนะครับ ช่วยเหลือปานเพชรในเรื่องนี้ด้วยนะครับเนื่องจากปานเพชรเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นนักมวยไทยอาชีพแล้วนะครับ การที่เขาเป็นนักมวยไทยนะครับ เขาเป็นคนที่ ถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ ซึ่งเป็นศิลปะประจำชาติไทยเอาไว้นะครับ ซึ่งการเสียชีวิตของเขาเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยมากๆนะครับ ทุกคนทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับ ขอย้ำนะครับ สื่อทุกสื่อนะครับ ควรงดการออกอากาศ งดการเผยแพร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เป็นข่าวสดๆ หรือข่าวที่เอาไปลงไว้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ รวมทั้งช่อง YouTube ต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ควรจะงดการเผยแพร่คลิปที่ปานเพชรถูกน็อกนะครับนำเสนอข่าวในภาพอื่นแทนก็ได้นะครับ ก็สามารถสื่อถึงปานเพชรได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ทนายเสมอพาเดิน ก็มีเรื่องสั้นๆ ที่จะมาเล่าเป็นความรู้ให้กับทางท่านผู้ชมในช่องในเพจนะครับ เพื่อที่จะได้ความรู้ว่ากีฬามวยไทยแข่งขันบนเวทีนั้น ไม่ได้มีความผิดเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ มันเป็นกีฬานะครับ วันนี้ช่องทนายเสมอพาเดิน สวัสดีครับ